ความเป็นจริงของโลกใบนี้นะคะสิ่งที่เราต้องรื้อฟื้น และใช้สิทธิ์ เพื่อที่จะอ้างสิทธิ์แบบชนิดที่ว่าไม่เสียสิทธิ์อีกต่อไปนั่นก็คือเราจะต้องรู้ความเป็นจริงที่เรียกว่าโลกใบนี้ไม่เคยขาดแคลนเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะอ่ะใครไหนอายุที่เกินห้าสิบนะคะกดหนึ่งมาให้หน่อยนะคะท่านใดที่เข้ามาฟังนะคะที่เกินห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยท่านอาวุโสท่านหลายนะคะมันทอยจี้บอกเลยว่าอยากจะเรียนสอบถามท่านท่านกันสักนิดหนึ่งนะคะในฐานะที่ท่านเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหมดนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมารับรู้ความเป็นจริงและทำความเข้าใจในความเป็นจริงที่เราอยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับลูกหลานเราในชนรุ่นหลังต่อๆไปแล้วบอกกับพวกเขาว่าลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยโลกใบนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือพวกเจ้าไม่ได้มีสิ่งใดที่ขาดแคลนเลย เพราะตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายกำเนิดเกิดบนโลกใบนี้จากความขาดแคลนจนทุกวันนี้ก็นะคะก็คือชินอยู่กับความขาดแคลนแต่เอาเข้าจริงๆใช้ชีวิตร่วมสมัยมาจนปัจจุบันก็เห็นคาตาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มพูนทุกสิ่งทุกอย่างมันขยายตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันเจริญงอกงามทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมากมายเหลือเฟือนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทิ้งนะคะความเชื่อเก่าๆที่จองจำเราคนรุ่นก่อนหน้านี้นะคะแล้ว เอาความเป็นจริงถกพูดกับลูกหลานว่า พวกสูเจ้าเนี่ยนะคะเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยเร็วกว่านะคะในอดีตไม่รู้กี่เท่า นะเพราะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือเพราะมีองค์ความรู้มากมายช่วยเหลือเพราะองค์ความรู้ของความเป็นพลังงานใหม่นะคะและใช้กลไกของชีวิตเต็มประสิทธิภาพนะคะที่ไม่ขาดแคลนอะไรเลยเนี่ยจากความคิดความเชื่อความรู้สึกการพูดและการลงมือที่สอดคล้องอยู่ในคลื่นพลังบวกพลังบวกเป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันนะคะดังนั้นจงนะคะลุกขึ้นมายืดอกนะคะในการที่พูดตามความเป็นจริง นะ เมนทอยที่ห้าสิบสามปีเห็นความนะคะอัตคัดในวัยเด็ก แต่ทุกวันนี้นะคะมันไม่มีแบบที่เด็กๆเราเห็นดังนั้นมันต้องปิดฉากแล้วก็ปิดบทบาทของข้อความเก่าๆที่จะทิ้งเป็นมรดกนะคะติดสมองลูกหลานเราอีกต่อไปไม่ให้เขาติดเพราะนี่คือนะคะมรดกทางด้านอัปปัญญาอัปปัญญานะคะไม่ใช่ทางด้านปัญญาอัปปัญญาก็คือมาให้ข้อมูลผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงที่โลกนี้มี โลกนี้เต็มไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือเพียงแค่คุณศรัทธาและคุณมั่นใจในพลังอำนาจและพลังความคิดของคุณเพราะความคิดของคุณคือพลังงานและมันเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนเป็นกระแสความคิดไปไกลถึงเกือบทั่วโลก แปดพัน ไมล์นะคะหนึ่งความคิดที่เข้มข้นของมนุษย์นะนักวิทยาศาสตร์จับได้ว่าพลังความคิดของมนุษย์ไปไกลถึง หนึ่งพัน ไมล์นะระยะในเรื่องของความคิดในสมองของของแต่ละคนวันวันหนึ่งมีการวนลูปประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เรื่องที่อยู่ในสมองนะคะดังนั้นนี่เป็นเรื่องศักยภาพที่คุณมีจากสมองของคุณอยู่แล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าจะอยากจะให้นะคะใช้สมองที่อัจฉริยะของเราทุกๆคนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพกลไกสมาธิอย่าหลีกหนีอย่าหลีกหนีอย่าหลีกเลี่ยงนั่นเป็นเครื่องมือที่จะทำให้สมองเชื่องนะคะคุณจะฝึกยังไงให้สมองคุณเชื่องนั่นแหละนั่นคือสมาธิมันจะทำให้สมองคุณน่ะนะคะเปลี่ยนคลื่นพลังงานที่มันนะคะเป็นเบต้าจากคลื่นพลังงานที่มันรวดเร็วเนี่ยคุณจับความคิดคุณไม่ได้นะคะความคิดของคุณเลยสเปะสปะแต่เมื่อไหร่ที่คุณนะคะดูลมหายใจเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจูนจิตของคุณไปสู่คลื่นพลังงานดีๆนะคะมันก็จะไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้สมองเนี่ยนะคะชาร์จแล้วก็เรียกว่าช้าลง คือคลื่นที่เรียกว่าเดลต้าหรือทีต้านะคะและอัลฟาเนี่ยเป็นส่วนของนักวิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็สนับสนุนให้ทำนั่งสมาธิในคลื่นอัลฟานะคะเป็นคลื่นของการที่สามารถใช้จินตนาการนะคะในเรื่องเราเห็นภาพสร้างภาพในสมองและนั่นกลไกของสมองเสมือนเครื่องถ่ายเอกสารน่ะนะคะสิ่งไหนที่คุณเห็นสิ่งไหนที่คุณประทับประทับและสามารถเห็นเป็นภาพในหัวในสมองคุณได้มันก็เหมือนเครื่องถ่ายเอกสารที่มันกำลังป้อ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 งนะคะถ่าย copy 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 ในความปรารถนาเนี่ยจนกระทั่งคุณเห็นภาพได้ไปกับคลื่นสนามพลังงานนะคะในส่วนของอ่าเขาเรียกว่ามิติของแมทริกอะนะคะมิติของแมทริกหรือสนามพลังงานจักรวาลที่เรียกกันนะอันนี้คือกลไกของร่างกายกลไกของชีวิตเรานะไม่พูดไม่ได้เพราะทุกวันนี้หอยจี้ศึกษาเรื่องเอ่อรายละเอียดกับตรงนี้เนี่ยพูดพูดกันนะทุกวี่ทุกวันพูดเรื่อง เดิมๆนะคะที่มันซ้ำเติมก็คือรายละเอียดเนี่ยมันมีดีเทลมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้จากอับราฮัมฮิกใช้กฎสิบเจ็ดวินาทีเอามาดัดแปลงใช้สำหรับการควบคุมอารมณ์ นะการควบคุมอารมณ์อารมณ์ดีให้เกินสิบเจ็ดวินาทีนะคะคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ่าเกินสามเท่าไหร่สามสิบสี่เท่ากับสองเท่านะคะมันจะมีพลังงานหนุนหลังคุณน่ะนะคะสร้างความสำเร็จอย่างง่ายๆนี่วิธีการสร้างนะคะแต่ในทางตรงข้ามวิธีการ ล้างผลาญทำลายตัวตัวเองก็อารมณ์เสียเกินสิบเจ็ดวินาทีนะคะคุณก็กำลังจุดชนวนนะคะปรมาณูกลับเข้ามาในชีวิตของตัวเองดังนั้นเนี่ยอารมณ์เป็นตัวกำหนดอนาคตนะคะนี่คือกลไกสำคัญมากๆและหัวข้อในวันนี้นะคะหัวข้อวันนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวที่บอกว่าพระผู้สร้างนะคะไม่รู้จักคำว่าขาดแคลน นะคะทำไมถึงต้องยืนยันแบบนี้นะคะเรายืนยันจากการที่มาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้มีวันไหนไหมที่โลกขาดออกซิเจน เข้าใจไหมคะไม่มีนะคือให้แบบเหลือเฟือนะคะให้มีแต่ก่อนมีมวลประชากรจำนวนไม่เท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เรารู้แล้วจำนวนตัวเลขประชากร แปดพัน กว่าล้าน มีใครบ้างที่ไม่ได้รับออกซิเจนนะคะและออกซิเจนนะคะที่เป็น พลังปราณาหรือพลังลมปราณหรือพลังชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตด้วยความรักนะคะแล้วแจกนะคะออกซิเจนโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ใครจะนะคะไม่รู้ตัว แล้วก็นะคะใช้พลังตัวเองใช้อารมณ์ตัวเองในการทำร้ายตัวเองและทำร้ายโลกโลกก็ไม่ได้ตัดสินว่าว่าคนนั้นนะคะทำไม่ดีกับโลกก็ยังเสิร์ฟอากาศให้หายใจนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังนะคะในเรื่องราวของการที่อยากจะให้มนุษย์มาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้และยังมีชีวิตที่อยู่รอดตื่นรู้เพื่อที่จะสร้างนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกับพระผู้สร้าง ดังนั้นเนี่ยอวตารของการลงมา เกิดของมนุษย์ นะมันเป็นเรื่องราวของการเป็นตัวแทนเป็นมือเป็นไม้เป็นอะไรต่างๆเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของพระผู้สร้างที่ อาศัยร่างกายมนุษย์อาศัยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของแต่ละคนเนี่ยนะคะมาสร้างประโยชน์โน่นนิดนี่หน่อยให้กับโลกใบนี้นะคะแต่ละคนล้วนถือจิ๊กซอว์บางอย่างบางประการเพื่อมาเกิดบนโลกใบนี้และก็เติมเต็มโลกนี้ให้ให้ศรีวิไลนะคะให้เป็นประโยชน์นะคะต่อเอ่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ตื่นรู้กันนะคะทุกคนก็จะได้ประโยชน์และก็นะคะเกื้อกูลกันอย่างนะคะอุดมสมบูรณ์ไม่ได้ต้องแข่งขันกับใครเพราะว่าเราแต่ละคนมีอัตลักษณ์นะคะเราแต่ละคนจะต้องหาจุดยืน จุดยืนนะคะในจุดที่เป็นตัวตนที่แท้จริงที่อยู่ในตัวเรานะอย่างลิซ่าแบ็คพิงเนี่ยโอเคนะคะก็ แม้ว่าจะมีนะคะนักร้องแล้วก็นะคะผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการเป็นศิลปินเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเจนนิเฟอร์นะคะโลเปสนะคะเจโลนะคะหรือนะคะชากิล่านะคะเยอะแยะมากมายแต่ก็ไปคนละแขนงคนละนะคะมีเขาเรียกว่ามีแฟนคลับคนละกลุ่มกันนะคะดังนั้นเนี่ยยังมีพื้นที่สำหรับคนที่จะลุกขึ้นมานะคะสร้างพลังงานของความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสหรือนะคะฉายแสงในเรื่องราวความเป็นศิลปินนะคะซึ่ง ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีอยู่ในตัวตนทุกคนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณกระแตอาสยามอ่ะนักร้องในแผ่นดินไทยนะก็ที่นะคะมาสายเซ็กซี่แล้วก็สายแดนซ์ก็ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะนะคะแต่คุณกระแตอาสยามก็เลือกในการที่จะนะคะพัฒนาตนเองจากนะคะสาวที่เป็นนักมวยและเป็นนักร้องก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอันนี้เป็นเรื่องราวของศักยภาพที่อยู่ในนะคะตัวตนของแต่ละคนที่เขาจะเอาจริงจังนะคะดังนั้นเนี่ย เอ่อเราเห็นตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ประสบความสำเร็จแต่ละคนล้วนมีที่มาที่ไปทั้งสิ้นถ้าเป็นสมัยเมื่อ อ่าตีไปประมาณยี่สิบห้าปีก่อนยี่สิบห้าปีก่อนนะเอ่อเมนทอที่อยู่ในภาคการตลาดเนี่ยนะจะมีจะมีอ่านัก motivate นะคะในบริษัทเนี่ยอ่าก็จะมา motivate ว่าทุกคนอ่ะอยากเป็นสินใจหงไทยหรือ รู้จักอยู่ใช่ไหมอ่าดาราดังนะแล้วอยากเป็นคุณสมรักคำสิงห์ซึ่งตอนนั้นคุณสมรักคำสิงห์เนี่ยได้รับนะคะในการเป็นแชมเปี้ยนโลกมานะคะจากการชกมวยของเขานั่นแหละใครๆก็อยากเป็นสมรักคำสิงห์ใครๆก็อยากเป็นสินใจของไทยอันนี้คือเท้าความไปไกลไหม ยี่สิบห้า ปีก่อนนะเออเขาเขาก็ใช้คำว่าแต่ไม่มีใครอยากเป็นสินใจของไทยหงไทยตอนนะคะตอนไหนตอนที่ซ้อมบท เพราะกว่าจะตีกว่าคุณสินใจของไทยจะนะคะตีบทกระจุยในยุคนั้นสมัยนั้นเขาผ่านการอ่านบทกี่รอบเขาผ่านการ action มากี่หนเขาผ่านการ take มากี่ครั้งอันนี้เป็นเรื่องเราต้องได้จาก inner การแสดงนะคะส่วนคุณสมรักคำสิงห์อ่ากว่าจะได้ชิงแชมป์นะคะโลกนะคะนำในเรื่องเราเอ่อเหรียญทองเอ้ยเหรียญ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 ทองใช่ละนะเหรียญทองโอลิมปิกมาให้ไทยในยุคนั้นอ่ะ อ่าตอนซ้อมคุณสมรักตื่นกี่โมงซ้อมกี่รอบนะคะและมีวินัยขนาดไหนซ้อมหนักขนาดไหนเพื่อที่ให้ตนตัวเขาเองอ่ะนะคะเป็นตัวแทนของประเทศไทยและก็ไปนะคะชิงแชมป์ เหรียญทองโอลิมปิกให้กับประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยเราส่วนใหญ่ชอบมองที่ผลลัพธ์อันนี้เข้าใจได้นะคะแต่เบื้องหลังของผลลัพธ์ที่จะได้มามันเต็มไปด้วยความอดทนเต็มไปด้วยความมีวินัยเต็มไปด้วยการฝึกฝนเต็มไปด้วยการขยันเต็มไปด้วยการปราศจากข้ออ้างและข้อแม้ทั้งหมดทั้งสิ้นในการที่จะเอาดีให้ได้ในชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ย ยุคนี้มันเป็นยุคของพลังงานใหม่ยุคของโลกออนไลน์และยุคของเทคโนโลยียุคของอะไรที่มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือสนับสนุนนะคะคนทุกคนให้ได้ใช้เครื่องมือเท่าเทียมกัน เพียงแต่คุณอ่ะไม่ไปปิดบล็อกไม่ไปปิดนะคะโอกาสตัวคุณเองเท่านั้นเอง โลกของการเรียนรู้ก็เปิดกว้างเพียงแค่จัดสรรเวลาและเปิดใจกว้างๆอายุเท่าไหร่ก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้และก็ทดลองทำและพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะต้องการทำอะไรก็ตาม นะอันนี้คือนะปราศจากข้ออ้างเมื่อไหร่คุณทำได้ทุกสิ่งแต่ถ้าคุณไม่เอาข้ออ้างออกจากตัวคุณเมื่อไหร่นะคะแม้ว่าจะมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมรอบตัวคุณขนาดไหนแต่ถ้าคุณมีข้ออ้างอยู่คุณก็ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรได้ไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรได้ไม่สามารถที่จะนะคะเดินไปข้างหน้าให้ตนเองประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะคุณติดในข้ออ้างเนาะแต่ถ้าคุณมีความสุขเอ้ยนะคะฉันชิวๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดลึกๆในใจความปรารถนาของคุณไม่ได้รับการตอบสนองว่าคุณเกิดมาเพื่อประโยชน์อะไรสักอย่างนะคะและอะไรสักอย่างตรงนั้นมันจะต้องขุดออกมาจากตัวคุณเองไม่ได้ไปนะคะซื้อหาได้จากข้างนอกถูกไหมเออไม่ได้สามารถที่จะเดินเดินไปอ๋ออันนี้ฉันเกิดมาเพื่อซื้ออันนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มามอบให้กับโลกมันไม่มีนะมันมีแต่ว่าคุณนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการสร้างนะคะและเป็นความภาคภูมิใจที่คุณได้เกิดกำเนิดในบนโลกนี้และคุณก็สร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อขอบคุณโลกนี้และมอบเป็นมรดกให้กับโลกและเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นเพื่อเอาไปต่อยอดนะคะเป็นการเรียนรู้และก็ส่งมอบเพื่อให้บุคคลอื่นเป็นทางลัดต่อยอดไปพัฒนาในอนาคตนะคะเหมือนที่เราตอนนี้เหมือนที่เราตอนนี้นะโชคดีมากๆไม่เรียกไม่รู้จะเรียกว่าความโชคดีเพียงใดนะคะที่มีดอกเตอร์โจดิเพนซาที่มีอับราฮัมฮิกที่มีนะคะเอ่อเขาเรียกว่านะคะคนเขียนหนังสือ The Science to Getting Off Risk นะคะท่านวอเรส ดีวัตเทนโชคดีเพียงใดที่มีเพโตรโชคดีเพียงใดที่มีโสธาโสอ่าเขาเรียกว่านักปรัชญาระดับโลกโชคดีเพียงใดที่มีคนรู้เรื่องนะคะจิต จิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกจิตไร้สำนึกโชคดีเพียงใดที่นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ได้รู้เรื่องนะคะการการกำเนิดเกิดความเป็นมนุษย์ที่เป็นหนึ่งเดียวอันนี้เป็นเรื่องพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากและโชคดีเพียงใดที่มีเทคโนโลยีทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok โอ้โหมากมายมหาศาลที่เป็นแอปพลิเคชันนะคะมีความอำนวยสะดวกความสะดวกสบายในการที่จะเรียนรู้ต่อยอดอย่างง่ายๆสบายๆนะคะเพียงแค่ ไม่มีข้ออ้าง เพียงแค่นะคะไม่ตัดพ้อต่อว่าเพียงแค่ไม่ตัดสินเพียงแค่มีความรักมีความเมตตาต่อตนเอง และก็นะคะให้โอกาสให้ให้โอกาสตัวเอง แม้ บางเรื่องนะคะสิ่งที่ทำใหม่ๆมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดก็อย่าไปอายค่ะนะคะเมื่อแรกๆในการทำนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะนะคะไม่คล่องตัวมันอาจจะเก้ๆกังๆและมันอาจจะผิดพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจงให้อภัยตนเอง และ จงให้โอกาสตัวเองได้ทำซ้ำๆจนเชี่ยวชาญจนชำนาญและช่ำชองในท้ายที่สุดนะคะแล้วเมื่อคุณชำนาญเชี่ยวชาญช่ำชองในสิ่งที่นะคะคุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณก็จะมีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งอื่นๆต่อไปแต่ถ้าเกิดคุณต้องการนะคะสร้างเงิน ให้มั่นคงกับธุรกิจอะไรที่คุณจะทำเลอจี้บอกเลยว่าสิ่งสิ่งนั้นเมื่อคุณเชี่ยวชาญช่ำชองเชี่ยวชาญนะคะช่ำชองเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคือทำให้ต่อเนื่อง ทำให้ต่อเนื่องเสร็จก็ต้องบริหารการเงินให้เป็นแบ่งในเรื่องราวการเก็บการบริหารการอะไรต่างๆอันนั้นคือเป็นกลยุทธ์ในการทำธุรกิจนะคะและการบริหารการเงิน และนะคะที่มันทอโลจีได้พบสุภาพบุรุษสองคนเมื่อวันวันที่แปดนะคะวันที่แปดที่ผ่านมา ประวัติของท่านก็คือทำธุรกิจต่อเนื่องยาวนานเกินสามสิบปี นะคะมาพบเมนทอโลจีหนึ่งท่านป้ายอ่าเบนซ์ป้ายแดงอีกหนึ่งท่านเบนซ์นะคะทะเบียนที่ประมูลมานะคะ ทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในธุรกิจของนะคะตัวท่านเองและทำแบบต่อเนื่องและไม่ล้มเลิก ทำอย่างต่อเนื่องไม่ล้มเลิกไม่พอยังขยายนะคะขยายไปสู่นะคะพันธมิตรและกิจการอื่นๆแต่อันที่ทำเป็น Wealth Formula ทำเงินของมันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีนะคะการมอบให้ผู้อื่นไปบริหารจัดการแทน อันนี้คือนะคะกลยุทธ์วิธีที่มันสามารถทำเงินได้มากกว่าหนึ่งช่องทางของการที่เข้าใจในการบริหารนะคะการบริหารธุรกิจ อันนี้คือเป็นเรื่องราวที่นะคะเอ่ออยู่ในกลุ่มของนะคะอยู่ในกลุ่มของผู้ที่ไม่หยุดนิ่งมันก็จะมีเส้นทางในการที่จะนะคะทำให้เราเนี่ยนะคะตื่นตัวกระตือร้นนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้แนะนำเราไว้และนักเขียนนักคิดก็มีนะคะในเรื่องราวการสอนเราไว้เหมือนกันว่าถ้าผลลัพธ์นะคะของชีวิตเราจะต้องการดีแบบไหนเราจะต้องไปคลุกวงในสำหรับผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในชีวิตของเขาอ่าถ้าเราไปใกล้ชิดของผู้ที่มีค่าเฉลี่ยผลลัพธ์ในชีวิตเขานะคะจำนวนสูงเมื่อเราคลุกอยู่กับเขามันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะกลายเป็นบุคคลที่มีรายได้มีค่าเฉลี่ยนะคะในการที่จะได้ผลลัพธ์ในจำนวนตัวเลขที่ เอเวอเรจ กับเขาคือเฉลี่ยจากเขามาคุณคบใครในจำนวนห้าคนที่คุณคบวงในอยู่เอาจำนวนห้าคนที่คุณคบวงในเขามีรายได้เท่าไหร่คุณก็คือค่าเฉลี่ยของวงวงนั้นอันนี้คือสิ่งที่บอกเลยว่าน่าคิดน่าสนใจมากดังนั้นเนี่ยการที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์นะคะในเรื่องราวของการสร้างผลลัพธ์ในชีวิตที่คุณต้องการและปรารถนาคุณต้องเช็คเลยนะคะเช็คเลยว่าตอนนี้คุกวงในอยู่กับกลุ่มคนแบบไหนอยู่นะคะไม่ได้ว่ารังเกียจกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณจะต้องต้องการสร้างผลลัพธ์ สร้างผลลัพธ์ในชีวิตนะคะคุณก็จะต้องพิจารณาตั้งแต่พลังงานของคุณที่เอาไปใช้กับค่าเฉลี่ยกับคนวงไหนนะคะดังนั้นเนี่ยนี่นี่คือวิธีการเช็คอย่างง่ายๆแรกๆนะคะหลายปีก่อนเนี่ยมันจอยที่ก็ไม่ได้สนใจกับค่าเฉลี่ยตรงนี้จริงๆนะคะก็เป็นการเถียงเถียงเขาอีกต่างหากนะคะว่ามันไม่จริงหรอกมันไม่เกี่ยวกันนะคะจนทุกวันนี้ก็เลยเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็ต้องเช็คแบบนี้นะกลุ่มนี้นะคะมีปฏิสัมพันธ์เพื่ออะไรกลุ่มนี้มีปฏิสัมพันธ์นะคะในการกีฬาหรือนะคะในเรื่องราวของธุรกิจถ้าคุณต้องการคุกวงในกับนักธุรกิจนะคะคุณก็จะต้องนะคะไปคุกวงในกับนักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จนั่นถึงจะมีโอกาสในการที่จะทำให้คุณน่ะนะคะมีความก้าวหน้ามีความกระตือร้นอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกันกับเขาเนาะดังนั้นเนี่ยวันนี้หัวข้อนะคะของการที่บอกพระผู้สร้างผู้ไม่รู้นะคะถึงความขาดแคลนส่วนความความรู้สึกขาดแคลนเป็นสิ่งที่พวกเราสร้างกันเองและ มอบเป็นมรดกให้กันต่อต่อกันมาและเรานะคะก็เคยได้รับมรดกตรงนั้นจงขอบคุณกับองค์ความรู้จากบรรพบุรุษที่ส่งมอบมาถึงเวลาที่เรามองแล้วว่ามันควรจะเปลี่ยนมันควรจะพัฒนามันก็ถึงเวลาที่เรานี่แหละควรจะต้องทำนะคะเพราะเราก็คืออภิชาตบุตรนะคะคือบุตรเนี่ยเมื่อคำว่าอภิชาตบุตรคือบุตรผู้ที่พัฒนาผู้ที่ถึงพร้อมในการที่จะได้ดีและเพื่อนะคะเอาไปตอบแทนบรรพบุรุษหรือบุพการีนะคะและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในยุคนี้นั่นก็คือเราเป็นบุคคลที่กำลังจะเป็นบรรพบุรุษให้กับลูกหลานเราเป็นบรรพบุรุษที่จะต้องใช้ปัญญาเรียนรู้ว่าชีวิตในความเป็นจริงของโลกใบนี้ที่อยู่บนโลกใบนี้ต้อนรับลูกหลานด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะมันไม่มีหรอกความขาดแคลนอ่ะมีแต่การสร้างภาพคิดไปเองนะคะและอะไรที่คุณคิดคุณก็จะเจอหลักฐานความเป็นจริงตามที่คุณคิดเพราะคุณเป็นคนสั่งมันเองนึกออกไหมคะแต่ถ้าคุณไม่ต้องการเจอความขาดแคลนคุณก็จะต้องคิดคุณก็จะต้องรู้สึกถึงฟากตรงกันข้ามที่มันก็มีอยู่แล้วเช่นเดียวกันโลกใบนี้มันก็ปรากฏให้คุณเห็นนะคะว่าอีกฟากหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งโลกใบนี้เป็นโลกโซเชียลก็จะมีคนโชว์ให้คุณเห็นว่าอีกฟากหนึ่งเขาก็อยู่ในฟากอุดมสมบูรณ์และเขาก็คิดแต่ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือและนะคะพลังงานเหล่านั้นที่มั่งคั่งเหลือเฟือก็เทไปทางฝั่งผู้ที่คิดแบบนั้น นะมันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเรียกสิทธิ์คุณกลับคืนมาและคุณปิดประตูนะคะปิดประตูสำหรับนะคะความคิดเก่าๆของคุณเพื่อที่จะมาคิดและยืนยันกระต่ายขาเดียวนะคะว่าคุณปรารถนาที่จะใช้สิทธิ์ของความที่เกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือหรืออยู่ในดินแดนของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือของตัวคุณเองนี่คือคุณเลิกสละสิทธิ์ได้แล้วนะคะจงใช้สิทธิ์ของคุณและความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือของคุณมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณไม่ได้ชิงไม่ได้ใช่เกณฑ์การแย่งชิงจากใครเริ่มต้นจากการชื่นชมคนที่เขาร่ำรวยคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาสวยงามคนที่เขามีความสุขค่ะและคุณก็จะได้เชื่อมโยงในการชื่นชมนะคะผู้อื่นจากการที่เห็นเขามีความสุขก็นะคะเมื่อคุณชื่นชมปุ๊บคุณก็อยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกันกับเขาทันทีเมื่อคุณชื่นชมอยู่นะคะบ่อยๆและต่อเนื่องนะคะพลังงานเหล่านั้นก็จะเทเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน และถ้าคุณขอบคุณสำนึกรู้คุณนะคะตั้งแต่ศีรษะจนเท้าสำนึกรู้คุณขอบคุณเงินของคุณการเงินของคุณก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้สุขภาพคุณก็ดีขึ้นในการขอบคุณร่างกายคุณจะขอบคุณสิ่งไหนก็ตามนะคะดรโจวันนี้ย้ำมานะย้ำมาเดี๋ยวหาหันซ้ายและขวาวันนี้จดมาให้นะคะเออดรโจดิเพนซ่านะคะมีเวิร์กช็อป มีเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญู ในเพียงแค่สี่วันเองนะเออสี่วันนะคะเวิร์กช็อปนี้เนี่ยมันสำคัญมากสำหรับใครที่จะเอาไปใช้นะคะคือในเรื่องราวของดรโจดิเพนซ่าทำในเรื่องราวนะคะเวิร์กช็อปตรงนี้มานะแล้วก็มีงานวิจัยออกมาว่าผู้ใดก็ตามที่กระทำการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูขอบคุณนะคะครั้งละสิบห้านาทีวันละสามครั้งต่อเนื่องสี่วัน นะคะมีในเรื่องราวของร่างกาย นะคะสั่งสมองให้หลั่งสารเคมีที่ชื่อว่า อิมมูโน โกลบูลิน เอ สารเคมีตัวนี้ จะเป็นตัวนะคะ ต้านเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวที่จะเหมือนปกป้อง ร่างกายนะคะเหมือนเป็นภูมิต้านทานโรคสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นเมื่อภูมิต้านทานนะคะมันแข็งแกร่งขึ้นมันจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณอ่ะจะมีความคิดที่โลดแล่นได้ดีนะคะแล้วคุณก็จะเจอไอเดียที่สามารถทำเงินได้อย่างมหัศจรรย์ ดังนั้นเพียงนะคะมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญู ด้วยความรู้สึกนะคะด้วยความรู้สึกความรู้สึกนะคะที่ซาบซึ้งใจครั้งละสิบห้านาทีวันละสามครั้งเสมอกินข้าวเช้ากลางวันเย็นนะแล้วต่อเนื่องเพียงแค่สี่วันนะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ถ้าหมดในสี่วันนี้แล้วคุณทำแล้วคุณไม่ถูกใจไม่ชอบใจคุณก็ไม่ต้องทำแต่ส่วนใหญ่แล้ว นะคะโรคซึมเศร้าก็จะหายความอบอุ่นใจก็กลับมาสุขภาพก็ดีผิวพรรณหน้าตาก็สดใสหน้าที่การงานการเงินก็ดีนะคะแล้วคุณจะติดใจในการที่ใช้การขอบคุณซึ่งเป็นเครื่องมือง่ายๆและไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะคะแต่อยู่ในตัวคุณเองที่จะสร้างชีวิตของคุณให้ไปเชื่อมโยงกับพระผู้สร้าง แหล่งกำเนิดของชีวิตคุณเนาะดังนั้นเนี่ยนะคะกลับไปเป็นผู้ที่นะคะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือในสิทธิ์ของคุณด้วยการใช้เวิร์กช็อปวันนี้ได้เลยนะคะของดรโจดิเพนซ่าใช้นะคะการขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจในสรรพสิ่งนะคะในทุกๆสรรพสิ่งแม้กระทั่งชีวิตตัวคุณเองนะคะสรรพสิ่งที่ว่านั้นรวมทั้งเงินในอดีตที่ เคยหล่อเลี้ยงชีวิตคุณและเงินในปัจจุบันรวมทั้งเงินในอนาคตนะคะคุณสามารถนำในสิ่งที่นะคะคุณสุขใจในการที่จะกล่าวคำขอบคุณนะคุณจะขอบคุณผู้มีพระคุณคุณจะขอบคุณพ่อแม่คุณจะขอบคุณนะคะองค์ความรู้หรือคุณจะขอบคุณอะไรก็ได้นะคะบนโลกใบนี้อย่างซาบซึ้งใจใช้ลองดูค่ะนะคะแล้วนี่คือจะเป็นวิธีการเปลี่ยนให้ตัวคุณเองนะคะไปเจอกับชีวิตมหัศจรรย์ชนิดที่ว่านะคะมันก็เป็นของคุณตั้งแต่เกิดนะคะเป็นตั้งแต่เกิดเลยนี่คือสิทธิ์ของคุณเนาะโอเควันนี้เพียงพอแค่นี้ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือกลับเข้าไปใช้สิทธิ์นะคะของตัวเองในความเป็นนะคะพระเจ้าที่อวตารลงมาอยู่บนโลกใบนี้นะคะ นั่นก็ดีกว่าที่ก็จะไม่มีนะคะอำนาจอะไรเลยจากการที่คุณใช้นะคะ negative หรือสภาวะคิดลบเพราะนั่นก็ไม่ทำให้คุณนะคะมีชีวิตที่สุขสบายแถมยังหนักอกหนักใจสู้มาฟากฝั่งนะคะของการเปลี่ยนแปลงชีวิตดีกว่าค่ะเพราะนี่ก็จะทำให้ตัวคุณเองมีความสุขทันทีเมื่อคิดถึงเรื่องดีๆและพลังบวกตลอดเวลาขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย